มาพี่น้องขายของขายของ คลิปนี้ก็จะมาขายใบพัด ชุดใบพัดบอกเป็นเพจนะมาทำโปรโมชั่น มันเป็นเงียบๆนะ ช่างลอตโต้ก็พักมาในสักระยะหนึ่ง เพิ่งฟื้นเพิ่งมีกำลังเนี่ยแหละ เห็นมันเงียบๆนะเอามาจัดชุดโปรหน่อยปีนี้ขาย ไม้มะม่วงนะ ปีนี้ได้ไม้มะม่วงนะเบาขี้เกียจเจาะรูนะ มันเบาดี ก็จะเป็นที่เอามาจัดโปรโมชั่นนี้มันจะมีอยู่แค่4ชุดเด้อ เป็นชุดใบพัดบวกแผ่นเพจสำหรับไอ้มอเตอร์เครื่องซักผ้าเนี่ยถ้าใครมี โตชิบ้าหรือ LG อย่างเงี้ยแต่ LG มันจะต้องไปกึง ใส่บาร์นะ ก็น็อตอัดมันเนี่ยตอนนี้มันต้องไปทำตัวนี้ ก็ได้เหมือนกันนี่แหละ เป็นในชุดใบพัดบวกแผ่นเพจ ชุดใบ120เด้ ชุดเดียว ได้ ไม้มะม่วง ก็จะเป็น ทั้งสองอย่างนี่ทั้งเจาะทั้งทำศูนย์ตั้งศูนย์ไปให้นี่ 4,000 บาท นะช่างเอามันเป็นเงียบๆ ไม่ได้โพสเข้าไปโพสขายนานนะในกลุ่มทาง Facebook ทาง TikTok ก็รอแต่ลูกค้าทาง YouTube นะ ไม่ค่อยแข็งแรงไหมเนาะ ฝุ่นนะปอดมันก็เลยได้ไปซื้อที่ครอบมา มีผล ทั้งสีทั้งยูริเทนนะทำให้ช่างป่วยคือมันไม่ค่อยมีแรงมีพลังนะเห็นนะ มีอยู่4ชุดเด้อชุดละ 4,000 บาท เป็นใบพัดบวกแผ่นเพจชุดใบ120เด้อ ปีนี้จะเน้นชุดใบ120ถ้าใครสั่งช่างชุดก็ได้ก็ลดให้นะครับ เอาสัก10,000นี่แหละมา เถอะใครอยากได้นะปีนี้จะ คือจะให้มันใหญ่ขึ้นนะช่างอยากให้คนที่เอาไป ดูแล้วมันสวยนะมันใหญ่มันก็สวยดินะ เป็น6นิ้วคูณ2นิ้วไม้มะม่วง น้ำหนักสุทธิ อยู่ประมาณ 1.3 จนถึง 1.5 กิโลแต่ละใบนะ เหล็กที่ใช้เป็นเหล็ก 3.2 มิลเหล็กแผ่นเพจนี่เป็น2แผ่น ประกบกันแบบนี้ เราประกบกันดึงใบพัดไปไม่ให้มันหลุดมันขาดออกไปจากการหมุนนะ พอไหมพอแข็งแรงอยู่ไหมน้อง เมื่อมันเจอเข้าไป2แผ่นแล้วมันก็จะแข็งแรงเองมันเอง ประมาณนี้ นะมีอยู่แค่4ชุดนะครับ เข้าไปโพสอยู่หลายกลุ่มอยู่ เป็นอย่างนี้ ได้ไม้มะม่วง ไม้มะม่วงเยอะนะเดี๋ยวทำไม่ทัน ชุดละ 4,000 บาท มีแค่4ชุดได้พี่น้องเอาจนมันหมด4ชุดนี่แหละ ก็ ไม่คิดระยะเวลานะเอาจนมันหมดนะครับ แค่นี้เด้อ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ